بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่าน ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ คนเรานั้น นะจุดที่สำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในร่างกายที่ทำให้ร่างกายของเรา นะครับ มีชีวิตอยู่ได้หรือเดินอยู่ได้นะตามกระบวนการที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดนั่นก็คืออัลกอลบูหัวใจ นะครับหัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับก็เป็น ตัวที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายทั้งหมดนะครับ คือถ้าไม่มีหัวใจ หัวใจ เสียหายหัวใจ พังไปแน่นอนร่างกายก็จะหมดนะครับไม่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ได้ นั่นคือมุมของวิทยาศาสตร์ร่างกาย ในมุมของศาสนานะครับ ก็เช่นเดียวกันหัวใจก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อะลาอินนะฟิลญะซะดิมุดกะตุน ในในร่างกายของเราเนี่ยจงทราบจากในร่างกายเราจะมีเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง วะอินซะลุฮะซะละฮุล ยะซะดิคุลลุถ้าเกิดร่างกายดีไอ้หัวใจดีร่างกายก็จะดีไปด้วยนะครับจะดีในเชิง หัวใจก็ร่างกายก็จะดีจะทำดีนะครับ ถ้าหัวใจดีพูดดีนะครับพูดดีคิดดีพูดดีทำดี นะครับอะไรอะไรที่ดีๆก็จะทำหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นละหมาดบวชซะกาตฮัจญ์ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องของเรา ไม่ว่าจะเป็นการที่จะ ปกปักรักษาสิ่งที่ดีๆก็จะทำหมด วะอินฟาซาดัตฟาซาดัต อัลยาซดุกุลลุ ถ้าเกิดว่าเนื้อก้อนนี้มันเสียอะไรอะไรมันก็จะเสียไปหมด ถ้าหัวใจไม่ดีก็จะคิดไม่ดีคิดไม่ดีก็จะพูดไม่ดี พูดไม่ดีแล้วก็จะทำไม่ดียกตัวอย่างเช่น เวลาหัวใจเราไม่ดีเนี่ยเราก็จะมองคนอื่นอย่างอิจฉาริษยา พออิจฉาริษยาเสร็จเราก็จะกลั่นแกล้งเขานะครับ จะทำร้ายเขานะครับจะเบียดบังเขายิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดหัวใจไม่ดี ก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษนะครับ อะไรของใครโกงได้โกง ลักขโมยได้ลักขโมย นะครับ อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีผลประโยชน์แต่มันจะผิดคุณธรรมผิดคำสั่งของอัลลอฮ์ผิดคำสั่งรอซูลไม่สนใจ เอาทั้งหมดอันนี้ก็เรียกหัวใจไม่ดีแล้วหัวใจอีกประเภทหนึ่งหรือว่าหัวใจที่มันจะมีผลนั่นก็คือการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนจากดีไปร้ายเปลี่ยนจากคนดีก็เปลี่ยนไปเป็นคนร้าย เพราะฉะนั้นเราจึงมีดุอายามุกัลลิบัลกุลูบซับบิตกันบีอะลาดีนิก โอ้พระผู้ทรงเปลี่ยนแปลงหัวใจสามารถเปลี่ยนแปลงหัวใจได้จงให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่ อะลาดีนิกอยู่บนศาสนาของท่าน ก็คืออีกในหนึ่งเขาเรียกว่าให้หัวใจนั้นเป็นหัวใจที่มีศาสนา เป็นหัวใจที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับฟะซักกิรอินนะซิกรอตัมฟะอุลมุมิน นะครับเป็นหัวใจที่ รำลึกถึงอัลลอฮฺตลอดรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺตลอด อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งของหัวใจ อีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือ เวลาหัวใจไม่ดีคิดไม่ดีแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรของไม่ดีก็ สามารถทำได้เช่นบางทีของฮารามก็กินได้กินเหล้ากินเบียร์ นะครับกินเงินของคนอื่นโกงเงินของคนอื่น ยืมเงินไม่ใช้คนอื่น กินดอกเบี้ยอะไรเหล่านี้ นะครับทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นเหตุให้ เราทำสิ่งไม่ดี เวลาทำสิ่งไม่ดีไอ้สิ่งฮารามทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมา เป็นเลือดเป็นเนื้อให้กับเรานะครับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกโดยความหมายโดยสรุปก็คือว่า ถ้าเกิดหัวใจไม่ดีเราก็กินของไม่ดีพอกินของไม่ดีไอ้เนื้อที่มันเจริญเติบโตจากของฮารามคือของไม่ดีเนี่ย นะครับฟันนารุเอาลาบิ นะครับก็คือนรกนั้น ไฟนรกเหมาะสมกับเนื้อก้อนนั้นหมายความว่าแน่นอนเหลือเกินเนื้อที่เจริญเติบโตมาด้วยสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามของฮาราม ก็จะตกนรกหมกไหม้เพราะฉะนั้นสรุปกันง่ายๆว่าเรื่องของหัวใจเป็นเรื่องสำคัญถ้าทำให้หัวใจดีอะไรอะไรก็จะดีหมดนะครับ แล้วทำให้หัวใจแน่นแฟ้นก็ด้วยการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ซับบิดกันเบียดาดีนิกให้ทำการให้หัวใจของฉันนั้นอยู่กับศาสนาของพระองค์ครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจากลาด้วยคำว่าบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์